แต่หนูก็รู้นะว่าถ้าเกิดสมมติว่าทำมาออกมาเป็นแบบ sex education จ๋าเพศศึกษา คนไม่ดู
มันไม่
อืม
เกิดมานั่งว่าอันนี้ชื่อว่าอย่างนี้
สนุกถูกไหม
อันนี้มีหน้าที่อย่างนี้
อ่า
คนไม่ดูเราเลยต้องเอาแบบผสมผสานความ
อ่า อ่า
entertain ความเล่าเรื่องประสบการณ์อย่างเงี้ยเพราะคนมันจะฟัง
อือฮึ
อ่าแฝงเข้าไป
แล้วพอฟังแล้วค่อยใส่ว่าเฮ้ยเนี่ยเคยมีปัญหาตอนช่วงนี้นะฉันเคยไปติดโรคนี้มารู้ไหมมันเจ็บปวดมากเหมือนกับพี่ป๋องเขามาเล่านะเคยเป็น
อืม
ครับ
หนองในมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยทีนี้รู้เลยใช้ถุงยางตลอดเห็นไหมพวกคนฟังอย่างนี้มันมัน
อืม อืม
get มากกว่าจะบอกว่า
อ่า
อืม
อย่าลืมใช้ถุงยางนะ อันนี้คนแบบ yeah so
อืม
อืมอืม
เออแต่ถ้าเกิดมาเล่าแบบว่านี่ฉันเคยเป็นหนองในตอนนั้นฉันอายมากเลย แล้วเขาต้องเอาแบบว่าเอาเหล็กแทงเข้าไปเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
อ่าอ่าอ่า
อย่างนี้คนก็จะแบบ โอเค มันเห็นภาพมากกว่าแล้วคนที่มีประสบการณ์มาพูดมันเหมือนกับว่าโอเค มันมันเข้าใจมากกว่าค่ะมันเข้าถึงมากกว่า
เออ ทีนี้พอพอรู้ว่าเพราะอะไรมันถึงเป็นก็จะต้องป้องกันกันอะไรกันอันนี้มันก็คือข้อดีแต่มันมันไม่ถูก มีใครกล้าหยิบขึ้นมาพูด
ค่ะ
ถูกถูกถูก
พอพูดพูดแต่เน้นความมันว่าโอ้คนนี้เอามันอย่างนี้อีนี่นมใหญ่มากอีนี่นมเล็กอะไรอย่างนี้เขาก็พูดแต่เรื่องความมันไง
ความสนุก
อืม
ความสนุกเออแต่ว่าพอฉันติดโรคไม่มีใครบอกกันนะ
ความอะไรอย่างนี้นะแต่มันไม่ได้อะไรจากนั้นเลย อ่าอ่าถูก
เอาวันนี้ไป